ภาคภูมิใจโย่งอาร์มแชร์รับหน้าที่เชฟเสิร์ฟเมนูอาหารขึ้นชื่อของไทยให้นักเตะแมนยูลิเวอร์พูล นับว่าเป็นศึกแดงเดือดครั้งแรกในประเทศไทยที่แฟนๆทุกคนรอคอยสำหรับศึกแดงเดือดระหว่างทีมฟุตบอลระดับโลกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลในศึก TheMatchBangkokcenturycup สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะระเบิดความมันขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ณสนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งจะเริ่มการแข่งขันในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย โดยล่าสุดโย่งอนุสรณ์หรือโย่งอาร์มแชร์ที่ก่อนหน้านี้เคยได้มีโอกาสลงเรียนทำอาหาร ที่โรงเรียนสอนทำอาหารเลอกอดองเบลอดุสิตจนหลายคนเรียกเขาว่าเชฟโย่งก็ได้รับหน้าที่สำคัญให้เป็นหนึ่งในทีม เอฟ แอนด์ บี Management Team รับหน้าที่เป็นเชฟในการทำอาหารขึ้นชื่อของไทยอย่างผัดไทย เสิร์ฟให้กับทัพนักกีฬาทั้งสองทีมในวันนี้ ซึ่งหนุ่มโย่งยังได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่านี่ถือเป็นอีกก้าวที่สนุกสุดๆของตน และพี่ๆแมนยูได้ทานผัดไทยแน่นอน